ส่วนที่เห็นอยู่ในภาพขณะนี้ทางด้านซ้ายเป็นพัดทรงหน้านาง ตรงกลางนั้นปักเป็นเลขเจ็ดไทย นะครับมีลายแวดล้อมประกอบ หมายความว่าพระที่ถือพัดยศเช่นนี้เป็นพระภิกษุปริญญาที่สอบไล่ได้ปริญญาเอก ส่วนพัดทางด้านขวามือเป็นพัดพุตานนะครับ คือเรียกว่าเป็นพัด มีลวดลายมีทรงอย่างดอกพุตาน เอ่อเป็นพัดตำแหน่งพระครู และทางด้านขวามือสุดที่ปักเลขห้านั่นก็หมายความว่าเป็นพัดสมณศักดิ์สำหรับพระปริญญาห้าประโยค ในทางการศึกษาพระบาลีในบ้านเรานั้นแบ่งเรียงเป็นประโยคหรือชั้นหลักสูตรต่างๆตั้งแต่ประโยคที่หนึ่งเรื่อยไปจนกระทั่งประโยคสูงสุดคือประโยคที่เก้า เพราะฉะนั้นจำนวนเลขที่เขียนไว้ที่หน้าพัดปริญญานั้นคือจำนวนชั้นหรือจำนวน ลำดับปริญญาที่พระภิกษุรูปนั้นสอบได้ เมื่อพระภิกษุทั้งสามสิบรูปสดับปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าพนักงานเชิญพระภูษาโยง ทบกลับไปประดิษฐานที่เบื้องหน้าพระแท่นสุวรรณเบญจดล ในบรรดาแถวหน้าของข้าราชการที่เฝ้าทูลละอองพระบาทอยู่ในเวลานี้นะครับ เมื่อก่อนเสด็จพระราชดำเนินเราได้นำภาพข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ให้ท่านผู้ชมไปแล้วนะครับมีพระท่านนายกรัฐมนตรีนายบรรหารศิลปอาชาพระท่านประธานรัฐสภานายบุญเอื้อประเสริฐสุวรรณพระท่านประธานศาลฎีกานายประมาณชันซื่อพระท่านประธานวุฒิสภานายมีชัยฤชุพันธ์เป็นอาทินะครับ เมื่อพระสงฆ์ลงจากพระที่นั่งแล้วเจ้าพนักงานพระราชพิธีที่จะปฏิบัติถวายในการเปลื้องพระรองทองใหญ่ ถวายบังคมที่หน้าพระบรมโกศ
ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าไปย้อนกลับมาแล้วก็คุณพ่อเดินไป
ท่านเลขาธิการพระราชวังนายแก้วขวัญวัชโรไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารรับพระราชทานพระราชกระแสในการปฏิบัติ
ห้าทุ่มแล้วก็เที่ยงเอ่อตีหนึ่งก็คือจากกรุงเทพก็มาที่นี่เลย
ค่ะนายแก้วขวัญวชโรไทยเลขาธิการสำนักพระราชวังได้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระราชานุญาตให้เจ้าพนักงานเปลื้องพระรองทองใหญ่ที่ประกอบพระโกศออกนะคะ เมื่อได้มีพระราชานุญาตแล้วเจ้าพนักงานได้อ้อมไปทางหลังพระแท่นสุวรรณเบญจดลอันเป็นที่ประดิษฐานพระโกศพระบรมศพในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเพื่อจะได้เปลื้องพระรองทองใหญ่ที่ประกอบพระโกศออก ซึ่งพิธีต่อจากนี้ก็จะเป็นการอัญเชิญพระโกศออกจากพระทวารด้านตะวันตกเพื่อที่จะมาประดิษฐานบนพระยานมาศสามลำคาญและเข้ากระบวนแห่ต่อไปค่ะ
ท่านผู้ชมคะคงจะเห็นแล้วนะคะว่าพระโกศที่ทรงพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในครั้งนี้เป็นพระโกศทองใหญ่ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระเกียรติยศตามขัตติยราชประเพณีทุกประการนะคะกล่าวคือเป็นพระโกศทองใหญ่สำหรับพระมหากษัตริย์หรือสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในอดีตรัชกาลพระโกศชั้นชั้นนอกที่เรียกว่าพระลองทองนอกหรือพระลองทองใหญ่ลองทำด้วยโครงไผ่ หุ้มทองนะคะปิดทองประดับกระจกอัญมณีส่วนชั้นในซึ่งเป็นที่ทรงพระบรมศพจริงนั้นเรียกว่าพระลองในหรือพระลองทองในหรือพระโกศทำด้วยเหล็กหรือทองแดงหรือเงินปิดทองค่ะ พระโกศทองใหญ่มีด้วยกันสององค์นะคะองค์แรกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่งคือสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชอีกองค์หนึ่งสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเป็นพระโกศจำหลักลายดุจทองคำค่ะ
ค่ะพระโกศทองใหญ่ที่ทรงพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในครั้งนี้นะคะเป็นพระโกศที่สร้างขึ้นในครั้งสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า การตกแต่งพระบรมโกศทองใหญ่ได้กระทำตามขัตติยราชประเพณีทุกประการกล่าวคือที่ยอดพระโกศนั้นจะมีพุ่มดอกไม้เพชรถัดลงมาที่ฝังกระจังพระโกศจะประดับดอกไม้เพชรที่เรียกว่าดอกไม้ไหว ส่วนที่ปากพระโกศจะมี เฟืองเพชรนะคะและเฟืองเพชรค่ะและพู่เงินห้อยอยู่โดยรอบส่วนล่างของพระโกศหรือที่เรียกว่าเอวพระโกศจะมีดอกไม้เพชรประดับอยู่โดยรอบอีกเช่นกันค่ะซึ่งก็เรียกว่าดอกไม้เอวนะคะ องค์พระโกศทองใหญ่ประดิษฐานบนพระเบญจาทองคำจำหลักลายดุลประดับด้วยรัตนชาติสีขาวซึ่งเรียกว่าพระแท่นสุวรรณเบญจดล มีสุวรรณฉัตรหรือฉัตรทองประดับอยู่โดยรอบทั้งสี่มุขค่ะ และขณะนี้นะคะเจ้าพนักงานก็กำลังเปลื้องพระรองทองใหญ่ซึ่งประกอบพระโกศออก ส่วนภายนอกพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เจ้าพนักงานก็กำลังประโคมสัง
ท่านผู้ชมคะสำหรับบรรยากาศภายนอกประตูกำแพงแก้วของพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะคะท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าด้านนอกนั้นนะคะได้มี ผู้ชมทางบ้านนะคะ ทางด้านนอกพระบรมมหาราชวังค่ะส่วนทางด้านประตูกำแพงแก้วนี้นะคะตอนนี้พระยานมาศสามลำคาญได้ประทับรออยู่ที่เกยนอกประตูกำแพงแก้วแล้วพร้อมทั้งนายทหารราชองครักษ์ชั้นนายพลนายตำรวจราชองครักษ์และข้าราชบริพารชั้นพิเศษนะคะซึ่งเป็นคู่เคียง พระบรมศพค่ะ
ขณะนี้เจ้าพนักงานกำลังถวายเปลื้องพระรองทองใหญ่นะครับ และอีกสักครู่หนึ่งคงจะเชิญพระรอง พระโกศลงจากพระมหาปราสาท ทางพระทวารด้านทิศตะวันตกนะครับ กองทหารเกียรติยศสำหรับพระบรมศพคือกองพันฐานราบที่สามกรมฐานราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ รออยู่ที่บริเวณลานด้านหน้าพระมหาปราสาทระหว่างทิมคดทั้งสองหลังนะครับ ในเวลาเมื่ออัญเชิญพระบรมโกศลงจากพระทวารมุขตะวันตกนั้น ทหารปืนใหญ่จะได้ยิงปืนใหญ่ถวายนาทีละหนึ่งนัดตลอดเวลาที่เชิญพระโกศ ไปเทียบยังพระมหาพิชัยราชรถที่หน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคารามแล้วจึงหยุดยิงปืนใหญ่ที่ยิงกำหนดนาทีละหนึ่งนัดนี้เรียกว่ามินิทกันหรือปืนที่ยิงเป็นระยะหนึ่งนาทีนะครับยิงที่ท้องสนามหลวงจะยิงตั้งแต่เชิญพระบรมโกศลงจากพระนั่งดุสิตจนไปประดิษฐานที่พระมหาพิชัยราชรถหน้าวัดพระเชตุพนคราวหนึ่ง แล้วเมื่อเริ่มยาตรากระบวนจากวัดพระเชตุพนไปยังพระเมรุมาตรนั้นก็จะยิงอีกคราวหนึ่ง นะครับ ตลอดระยะเวลาเช้าวันนี้ก็เป็นระยะเวลาหลายชั่วโมงคงจะเป็นจำนวนนัดกระสุนที่ยิงเฉลิมพระเกียรติในเช้าวันนี้หลายร้อยนัดนะครับ เมื่ออัญเชิญพระบรมพระรองทองใหญ่ ที่พระโกศออกนะครับและอัญเชิญพระโกศลงจากพระแท่นสุวรรณเมตดลนั้นเจ้าพนักงานในริ้วกระบวนที่ประจำอยู่ในริ้วกระบวนที่หนึ่งซึ่งอยู่ที่ถนนมหาราชในขณะนี้จะได้ประโคมสังแตรงอนแตรฝรั่งปี่กลองชนะตลอดเวลา
ท่านผู้ชมคะอีกสักครู่นะคะจะอัญเชิญพระบรมโกศมาประดิษฐานอย่างเสลียงแว่นฟ้านะคะซึ่ง จะมี
ขณะนี้เริ่มเชิญพระบรมโกศลงจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาททางพระทวารทิศตะวันตก ปืนใหญ่ที่ท้องสนามหลวงเริ่มยิงเฉลิมพระเกียรติกำหนดนาทีละหนึ่งนัดตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป การเชิญพระบรมโกศลงจากพระมหาปราสาทนั้น นายทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์เชิญพระโกศลงทางพระทวารด้านมุขตะวันตก โดยถวายตาดคลุมนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการจัดงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพท่านรองนายกรัฐมนตรีพลอากาศเอกสมบุญระหงษ์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกชวลิตยงใจยุทธซึ่งมีหน้าที่เป็นประธานคณะอนุกรรมการชุดต่างๆในงานพระราชพิธี ยืนรอรับอยู่ที่บริเวณศาลาด้านหน้า วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีสำหรับพระบรมศพ